คุณลุงละออมูลมั่งคั่งนะคะ
ครับ
จากจังหวัดสุรินทร์เนี่ยตอนนี้อยู่ในสายแล้วนะคะ
อยู่ในสายแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณลุงคะ
ครับสวัสดีครับคุณถนอม
ค่ะ
เออคุณลุงเนี่ยพูดเป็นภาษาเขมรหน่อยดิลุง
พูดเป็นภาษาเขมรฟังได้ไหม
ฟังได้อยู่เนียงละอองบองสลันเนียงเนียงสลันบองกรุบกรุบขะเนียง
โอ้ ย
<laughs>
ได้
แปลว่าอะไรคะ
มาโทรตัวสมโกนไตรก็ประมงกี่ยวมอ้อยอ้อย
ประมงมาแล้วนะ
ฟังได้ไหม
เออจะรู้ว่า
เขาเอามาแล้วปล่อย
ประมงก็ประมงมาแล้วลุงครับลุง
ครับ
คุณลุงละออเนี่ย
ครับ
ติดต่อเรามาสักวันที่เท่าไหร่ลุงจำเรื่องได้ไหม
ไม่รู้วันที่เท่าไรติดต่อมาไปวันเสาร์วันนั้นอ่ะ
ก็ประมาณครึ่งเดือนแล้วเนาะลุงเนาะว่าลุงมีบ่ออยู่กี่ไร่นะของลุงเนี่ย
คุยกับ สองอาทิตย์แล้ว ของผม ของหมู่บ้านมีอยู่ อ๋อถามว่ามีกี่ไร่ มีอยู่32ไร่ทำผู้ใหญ่แล้ว
32ไร่ทีนี้ลุงก็เห็นว่าคุณมนที่
ครับ
บุรีรัมย์เนี่ยเขาก็เอาบ่อสาธารณะมาเลี้ยงปลาได้ผลทั้งเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งลุงอยู่ปราสาทเลยไปนิดเลยบุรีรัมย์ก็เป็นสุรินทร์เนาะ
ครับ ครับ
ก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราก็มีบ่อสาธารณะนะเราจะเลี้ยงปลาเหมือนกับที่คุณมนเลี้ยงที่จังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยมันได้ไหมใช่ไหมครับลุง
ครับ
นะครับเดี๋ยวผมชวนท่านบัญชาสุขแก้วรองอธิบดีกรมประมงเข้ามานะครับท่านรองครับสวัสดีครับ
อ่ะ สวัสดีค่ะท่านรองคะ
ครับสวัสดีครับคุณถนอมคุณฝนและคุณลุงละออครับสวัสดีครับ
คุณลุงละอ
ครับสวัสดีครับ
อ่า เดี๋ยวทีมงานขึ้นรูปมาเลยท่านบัญชาส่งรูปมาให้แล้วนะครับคุณลุง
ครับครับ
เขาเอาปลาไปปล่อยให้แล้วใช่ไหม
ปล่อยเมื่อวันที่27นี่แหละ
กี่ตัวล่ะลุงได้นับไหม
ถาม เจ้าหน้าที่พกปลาก็ว่า50ถุงก็30,000กว่าตัว
30,000กว่าตัวเป็นปลาอะไรล่ะลุงปลาอะไรปลาอะไร
ครับ ทุกอย่างเลยปลานิลปลา ตะเพียนปลาสวาย ปลาบึก
โอ้ได้หลายปลาหนูเนาะ
ได้มา 10 ตัวปลาบึกครับ
อ๋อปลาบึก10ตัวลงไปในที่บ่อ32ไร่เนี่ยนะบ่อลึกขนาดไหนอะครับลุง
4 เมตร
4 เมตรนะครับแล้วเป็นเดิมเนี่ยบ่อนี้เขาเอาน้ำไปทำอะไรประปาหรือการเกษตร
ครับ ไม่มีการประปาแล้วมีแต่การเกษตร
มีแต่การเกษตรเนาะก็เลยเห็นว่า
ครับ
แล้วตอนนี้น้ำฝนตกท่วมบ่อไหมหรือว่าพอดีพอดี
ไม่ท่วมเลย
ไม่ท่วมน้ำเต็มบ่อหน้าปล่อยปลาเลยใช่ไหมครับลุง
มันยังอยู่ขนาดพอดีเลย ครับ
ลุงก็เลยบอกว่าขอปลาไปปล่อยหน่อย
ค่ะ
อ่าท่านรองบัญชาจัดให้
ครับ
อ่า
จัดให้
ครับครับผมขอบคุณมากครับ
แล้วลุง ลุงวันนั้นเนี่ยผมบอกว่าลุงขอมาขอปลาไปปล่อยเนี่ยลุงต้องไปรวมชาวบ้านกันคุยกันผู้ใหญ่บ้านคุยกันยังไงเนี่ยถึงได้ประมงเขาเลยไปจัดการให้เราคุยกันประชุมคุยกันขนาดไหนลุง
คุย ผมโทรวันนั้นโทรวันเสาร์เนาะ วันอาทิตย์
ครับ
หัวหน้าประมงจังหวัดสุรินทร์โทรมานัดผมเลย
ครับ
ว่าจะลงมาพื้นที่มาสำรวจ น้ำ
ครับ
ให้ว่าน้ำมันขุ่นเลี้ยงยากไปหน่อยเอาก็ทำยังไง
ครับ ครับ
จึงจะได้น้ำมันใสว่าใส่ฟางใส่อะไรนี่ทำคอกใส่ฟางใส่ขี้วัวขี้อะไรนี่แหละ
เออ
ครับ
ให้มันเกิดแพลงก์ต้อนเป็นอาหาร
เลย ครับ เลยไม่ถึง 5 วันแหละ
แล้วชาวบ้าน
เจ้าหน้าที่พกพันปลาน่ะติดต่อมาหาผมอีก
ครับ
ผม
ครับ
มาเลยครับถ้าปล่อยได้ก็ผมจะขอปล่อย วันนั้นก็แกมานัดแล้วก็ให้พวกผมลงกระชัง
เออ แล้วชาวบ้านช่วยกันไหมชาวบ้านอ่ะชาวบ้านอ่ะช่วยกันไหม
ช่ วยอยู่
กี่คนอ่ะกี่
แต่เมื่อวันที่ปล่อยปลานี่แหละ เขามาอยู่เขาไปขายลอตเตอรี่หมด
ครับ
เหลือ10 กว่าคน <laughs> เจ้าหน้าที่มาตั้ง10 กว่าคนน่ะ
โอ้เจ้าหน้าที่มากกว่า
ค่ะ
ตั้ง
ชาวบ้านนะทีนี้เรา
อ๋อ
ครับ
ลูกบ้านไปขายลอตเตอรี่หมดเลย
ค่ะ
ครับ
เอาแล้วไม่ร่วมมือกันเลย
จะว่าไม่เป็นไร
แล้วไม่ร่วมมือก็แข็งแรงแล้วนี่พอเขามาปล่อยให้แล้วต่อไปใครจะดูแลล่ะลุงจะดูแลยังไงทั้งนั้นอ่ะเออ
แล้ว กรรมการประมงก็ช่วย ผู้ใหญ่ก็ช่วยแหละ
โอ้จัดรูปให้เลยใช่ไหม
ครับครับ
เป็นรูปของกรรมการขึ้นมาใช่ไหมการช่วยกันดูแลนะครับเฝ้าระวังด้วยอะไรด้วยใช่
ครับ
อืม
ไหม
ครับ
อ่าดีมากเลยพอใจไหมครับลุง
พอใจดีใจมากเลย
ดีใจมากเลย
วันนั้นมาตั้งปลัดอำเภอมาด้วยนะวันนั้นนะ
โอ
ปลัดอำเภอปราสาทแล้วก็กำนันผู้ใหญ่ก็มาหมดเลย
้ เออได้ลุงละออก่อการขึ้นมานะ
ครับ
ค่ะ
เลยกำนันเขาว่า
ดีใจ
ขอยกเลิกได้ไหม
ฮะ
แล้วแหน่หัวหน้าประมงเขาว่าลุงโลนำรงแล้วจะ ยกเลิกได้ยังไง
จะยกเลิกทำไมอ่ะลุง
ก็กำนันแก ไม่คิดว่าพวกเราทำไม่ได้นะ
อ๋อกลัวว่าเดี๋ยวชาวบ้านทำกันไม่ได้อ๋อ
แกก็ขอยกเลิก แต่แกก็ขอยกเลิก
จะยกเลิกทำไมเราทำได้ในประมงเขาก็ไปเป็นพี่เลี้ยงดูแลตั้งแต่ทำกระชังช่วยกันแนะนำทำอาหารปลาใช่ไหม
ครับ ครับ ครับ
อื
ผมก็ว่าอย่างนั้นแหละผมก็ว่าชาวบ้านช่วยดีก็สงสัยว่าทำได้แหละ
ม อ่าแล้วก็ ครับท่านบัญชาครับ
ครับครับผมครับ
ก็มีปลาอะไรบ้างนะที่ไปลงให้ครับเนี่ย
ครับหลังจากที่ได้รับการประสานกับทางรายการแล้วนะคุณลุงละออได้ กรุณานำข้อมูลเบื้องต้นกระดังที่คุณลุงได้เล่านะครับผมก็ประสานผู้อำนวยการศูนย์วิจัยน้ำจืดประมงจังหวัดและก็วันที่ 11 ก็ได้ลงไป สำรวจเอาน้ำมาตรวจเช็ค สภาพน้ำความเหมาะสมต่างๆก็เห็นว่าน้ำยังมีความขุ่นประกอบกับบ่อก็ลึกสัก4 เมตรในพื้นที่32 ไร่เนี่ย ในเบื้องต้นเนี่ยน่าจะปล่อยพันธุ์ปลาเนี่ยก็เลยเตรียมการไว้ล่วงหน้าจนวันที่ 27 ตุลาที่ผ่านมานะครับเมื่อเตรียมอาหารความพร้อมหมดแล้วที่จะให้ลูกพันธุ์เนี่ย สามารถ จะเดินเติบโตได้ก็นำพันธุ์ปลาไปรวมแล้วก็ 50,000 กับ 10 ตัวที่ 10 ตัวก็คือเป็นพันธุ์ปลาบึกนะครับ
ค่ะ
ครับ
ส่วนปลาที่นำไปก็มีปลาตะเพียนขาวเนี่ย 20,000 ตัวปลานิลนี่ก็ 20,000 ตัว ปลายี่สกเทศ
อืม
10,000 ตัวนะครับ ฉะนั้นในปลา3ชนิดเนี้ยก็จำนวนเยอะหน่อยส่วนปลาบึกในตัวขนาดใหญ่และน้ำลึกก็เหมาะสมนะครับที่สำคัญคือกลุ่มของลุงละออเนี่ย ทางผู้ใหญ่บ้านกับผู้นำ ชุมชนเนี่ยนะครับได้เข้ามามีส่วนร่วมดีมากแต่ก็เดิมเขาก็มีกลุ่มเล็กๆอยู่ ก็เลยสนับสนุนให้ตั้งเป็นเข้าโครงการเลยครับคือโครงการธนาคารสัตว์น้ำแบบมีส่วนร่วม
ครับ
ซึ่งก็เริ่มกระบวนการนี้เป็นขั้นต้น หลังจากนี้ก็จะเข้าไป หลังจากปล่อยปลา เรียบร้อยนะครับก็จะได้ เสริมเพิ่มขึ้นในเรื่องของการบริหารจัดการในแหล่งน้ำเนี่ยนะครับและกรมประมงก็จะ มีเงินอุดหนุนนะครับ ของโครงการชื่อว่าโครงการธนาคารสัตว์น้ำแบบมีส่วนร่วมสักประมาณ 120,000 บาทก็คือบรรจุเรื่องนี้เข้าในโครงการเลย
อ๋อ
ซึ่ง ประเทศเราทำอยู่แล้ว100 แห่งปีนี้เรามีเพิ่ม20 แห่งก็เลยเอา โครงการเนี่ยนะครับที่ลุงได้นำเสนอมาเข้าโครงการนี้เลยเพราะพื้นที่เหมาะครับคุณถนอมครับ
อืมดีจังเลยคุณลุงครับ
ครับ
โอ้ยนี่ลุงก่อการเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะเนี่ย
เงาเขาก็ว่าอย่างนั้นแหละ ผู้ใหญ่ก็ตกใจหมดอ่ะ
เออผู้ใหญ่ตกใจกำนันกลัวจะทำไม่ได้อยากให้เลิกอ่ะเออ
ไปตกใจอะไรผมแค่ไปโตพันปลาลูกปลา
ใช่ไหมลุงอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยลุงอายุเท่าไหร่เนี่ย
70แล้วครับ
70แล้วเนาะนี่ท่านรองบัญชาเอาเข้าโครงการของกรมประมงมีเงินช่วยเหลือนะครับมีพี่เลี้ยงมาคอยดูแลแล้วก็จะทำให้เป็นศูนย์ตัวอย่างด้วยนะลุงนะ
ครับ ครับครับครับ
ลุงก็ต้องตั้งไหนๆ
พูดผู้ใหญ่ก็ฟังหมดแล้ววันนั้นน่ะท่าน
เออ
หัวหน้าประมงก็พูดอย่างนั้นแหละ
ไหนๆลุงก็ต้องใจอุทิศแล้วเฝ้าเวรยามดูแลอย่างดีนะตักมาดูบ้างนะปลาลงไปเนี่ยนะมันโตขนาดไหนมีความสุขนะกับการเลี้ยงดูนะลุงเนาะ
ครับ
อืม
ครับ
อืม ก็ได้ผลสำเร็จนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับก็ต้องขอบคุณพี่มนต์เขาอีกทีแล้วของคุณมนต์บุรีรัมย์นี่เขาจับไปบ้างหรือยังครับท่านรองบัญชาครับรู้สึก
ยังครับน่าจะประมาณสักต้นปีครับต้นปีซึ่งเขาวางกฎวางกติกาก็เดินหน้าไปเยอะแล้วครับของคุณมน
ยังใช่ไหมครับ ต้นปี เออ
ก็
นะครับ
ของคุณลุงละออ ก็น่าจะเดินเทียบเคียงคู่ขนานกันไปนะครับ
ครับ
ก็หวังว่ากลุ่มเนี่ยนะครับที่จะได้เป็นโครงการธนาคารสัตว์น้ำแบบมีส่วนร่วม ก็เป็นโมเดลนะครับที่จะให้ชุมชนร่วมแล้วก็ มีอาหารโปรตีนและก็ขยายกิจกรรมอื่นอีกเพิ่มเติมในอนาคตนะลุงละอออาจจะ
อืม
ครับครับ
แปรรูปแล้วก็ ในการ ทำเพาะพันธุ์โดยเฉพาะชุดที่กรมประมงกำลัง พัฒนาก็คือเขาเรียกชุดเพาะฟักเคลื่อนที่นะครับที่จะเอาไปไว้
ครับ
ที่แหล่งน้ำนี้แล้วก็อาจจะเพาะพันธุ์ปลาให้กับแหล่งน้ำอื่นที่ใกล้เคียงนะครับแต่ก็ฝึกให้เด็กๆกับชาวบ้านเนี่ยเข้ามาร่วมในการผสมพันธุ์ปลาเอง
อืม
ไม่ได้เอาปลาไปปล่อยนะครับต้องให้ผสมเองด้วยครับ
ครับ อืมดีจังเลยครับลุง
ค่ะ
ลุง
ครับ
วันไหนปลาโตได้ที่นะลุงนะจับให้ผมตัวหนึ่งนะ
ครับ
เอาไปทำอะไรคะ ไปเพาะพันธุ์ต่อใช่ไหมคะ
<laughs> เอามาดูต่างหน้าใช่
ไปหกพันต่อ
เออจับให้ท่านรองบัญชาตัวหนึ่งด้วยผมตัวหนึ่งน้องฝนตัวหนึ่งด้วยนะลุงนะ
ครับ
อื
คะ
ม่ ก็ชื่นใจชื่นใจนี่ก็เป็นนโยบายที่ทางกระทรวงเกษตรทางท่านรัฐมนตรี
ครับ ครับ
ท่าน รองนายกประวิตรก็สนับสนุนผมว่าเป็นเรื่องที่ดีมากนะทำให้ชาวบ้านได้ศึกษาได้เรียนรู้แล้วก็ถ้าเป็น เดี่ยวๆก็ได้ถูกไหมท่านรองบัญชาครับที่เราเคยประสานช่วยคุณลุงเนี่ยนะครับว่าถ้าท่านมีบ่ออยู่นะครับแล้วก็ต้องการปลาไปปล่อยในบ่อของส่วนตัวเนี่ยนะ
ครับ
ค่ะ
ช่วยครอบครัวแก้ปัญหายากจนไปด้วยเนี่ยอันนี้ก็ทำได้ใช่ไหมครับท่านรองครับ
ครับ
ครับครับก็มีโครงการถ้าเป็นรายบุคคลก็ โครงการส่งเสริมของสำนักงานประมงจังหวัดนะครับส่วนหนึ่งและอีกส่วนหนึ่งก็อาจจะเอาไปเข้าขอพัฒนาจังหวัดนะครับ ซึ่ง
อืม
โครงการที่จะส่งเสริมอาชีพให้กับ ผู้เกษตรกร รายย่อยเนี่ยก็เป็นนโยบายของรัฐบาลนะครับโดยเฉพาะคณะกรรมการนโยบายประมงแห่งชาติพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
ครับ
และก็ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ ห่วงใยครับพี่น้องเกษตรกรเพื่อให้ดำรงชีพอยู่ได้ภายใต้สถานการณ์โควิดนะครับก็ได้พยายามสนับสนุนฉะนั้น กรณีบุคคลที่มีบ่ออยู่ที่ในพื้นที่นะครับในกรณีที่อาจจะไม่มีทุนหรือเป็นผู้มีรายได้น้อยนะครับ นอกจากกรมประมงจะเพาะพันธุ์ปลาในเงินทุนหมุนเวียนขายราคาไม่แพงแล้วก็ ยังมีโครงการนะครับในการส่งเสริม อาชีพให้เกษตรกรแต่อาจจะจำนวนไม่เยอะนะครับอันนี้ก็ต้องดูหลักเกณฑ์แต่ละพื้นที่นะครับ
ครับ ครับผม นั่นแหละครับก็ขอบคุณท่านรองบัญชาแล้วก็คุณลุงเดี๋ยวเราติดตามกันไปนะผมขอเบอร์โทรศัพท์คุณลุงหน่อยครับเบอร์อะไรครับ
ค่ะ
ดูผมจำไม่ได้อะเดี๋ยวหน่อย
ฮะ
<laughs> จำเบอร์ตัวเองไม่ได้เดี๋ยว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมขอจากทีมงานก็ได้นะจะได้โทรไปคุยกับคุณลุงด้วยนะครับลุงนะมีอะไรก็บอกมาเพิ่มเติมขอบคุณผู้ใหญ่บ้านของลุงด้วยนะผู้ใหญ่ชื่ออะไรล่ะผู้ใหญ่บ้านน่ะ
ครับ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  ครับ ครับ ผู้ใหญ่ ยายวีระ
ผู้ใหญ่วีระนะ
ยายวีระ หงขวาง
หงขวางหมู่ที่เท่าไหร่
หมู่ที่2นี่แหละครับ
หมู่ที่สอง
บ้านโชค
ตำบลบ้านโชคนะบ้านโชค
บ้านโชค
ค่ะ
บ้านโชคตำบ
บ้านโชคตำบลโชคนาสาม
ลโชคนาสาม
บาท
อำเภอ
ครับ
ปราสาทจังหวัดสุรินทร์
อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์
นะครับขอบคุณนะลุงนะแล้วก็ขอบคุณท่านรองบัญชานะครับทั้งสัองท่าน
คร บ
ค่ะ
ขอบพระคุณครับสวัสดี
ครับขอบคุณ
ขอบคุณทั้งสองท่านค่ะ
ครับ
ขอบคุณพี่ถนอม
สวัสดีค่ะ
ครับ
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 เป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆนะพี่ถนอม
เป็นเรื่องดีๆของกรมประมงเป็นเรื่องดีๆของชาวบ้านที่นั่งดูรายการเราแล้วก็บอก
อืม ค่ะ
มีบ่ออยู่อยากได้ปลามาปล่อย
ทำยังไงดี
ขอบคุณทางประมงจังหวัดสุรินทร์ขอบคุณจริงๆครับเจ้าหน้าที่ทุกคนศูนย์เพาะเลี้ยงที่ใส่ใจดูแลแล้วก็รับเรื่องนี้เข้าไปในโครงการ
ค่ะ อืม เขาบอกเป็นเรื่องใหญ่เลยเนาะลุงละออเนี่ย
นะครับ ประมงก็จะมีเครือข่าย
ค่ะ
ให้ชาวบ้านก็ศึกษาเรียนรู้
อ่า
พอเพาะขยายปั๊บก็มีที่ปล่อยปลา
หนึ่งมีความรู้สองมีที่ทำมาหากินด้วยแล้วก็มีอาชีพสร้างรายได้อีก